เป็นเบาหวานมาเป็นสิบสิบปีถ้ารู้วิธีนี้คงจะดีมาก
เบาหวานเกิน ห้า ปีรักษาไม่หาย ภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรง ให้ฉันสอนคุณวิธีหนึ่ง มองหาแพทแม่เหล็กบำบัดจุดกดจุด วางบนจุดยองควรบนฝ่าเท้า สาระสำคัญของสมุนไพรที่แทรกซึมการบำบัดด้วยการฝังเข็ม การช่วยเหลือด้วยภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน เครื่องมือแพทย์ประเภทที่สองลิชิเชนการแพทย์แผนจีน พัฒนาสำหรับภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวาน
เป็นเบาหวาน ขอแสดงความยินดีคุณสามารถดูวิดีโอนี้
อาการเบาหวานแก้ได้ด้วยวิธีนี้ เห็นผลด้วยตัวคุณเอง หากไม่พอใจให้เปลี่ยนวิธีอื่น คุณป่วยเป็นโรคเบาหวานมาหลายปี อาการชาและปวดตามมือและเท้า ผิวหนังคัน ฉันกังวลว่าคุณไม่รู้ถึงอันตรายของภาวะแทรกซ้อน คุณลองอย่างรวดเร็วสติกเกอร์แม่เหล็กบำบัดนี้ ใช้ก่อนนอนสำหรับการรักษาข้ามคืน เสริมการรักษาอาการต่างๆที่เกิดจากโรคเบาหวาน ปรับสภาพอย่างอ่อนโยน โดยไม่ทำร้ายม้าม และกระเพาะอาหาร คลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด